ช่วงสายๆนะครับ ตอนนี้ใสๆแล้วก็ยังมีทะเลหมอกนะครับ แต่จุดนี้นะครับเป็น หน้า อาองค์พระใหญ่นะครับ จะเป็นลาน ชมวิวทะเลหมอก นี่ ตอนสายๆนะครับ ตอนเช้าเราก็ชมไปแล้วรอบหนึ่ง นี่เป็นช่วงสายนะครับ อืมก็ ยังมีนะครับ อตอนนี้ ที่หมู่บ้าน ข้างล่างก็เป็นบ้านอาไฮนะครับอยู่ในเขตของ ตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ ตามเขาแล้วก็หุบเขาแถวๆนี้ก็จะมีหมู่บ้านเยอะนะครับ หมู่บ้านตามเขานะครับ นี่ก็จะเป็นดอยแม่สลองนะครับตรงจุดนี้ ที่เห็นขาวๆอยู่ บนเขาก็จะเป็นเจดีย์บนดอยแม่สลองนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้าน แม่สลองนะครับ แล้วก็ในหุบเขาแถวนี้ก็จะมีหมู่บ้านเยอะนะครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้านแล้วก็บนเขาตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะครับ แล้วด้านจุดนี้ก็มีหมู่บ้านเหมือนกันนะครับ เขาที่เราเห็นนี้ก็จะเป็น เขาที่แบ่งเขตระหว่าง ไทยครับไทยที่เราอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนั้นจะเป็นเขตของรัฐฉานเมียนมานะครับ ของฝั่งพม่านะครับฝั่งเมียนมา นี่เป็น ลานหน้าพระใหญ่นะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวก็บรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะครับเป็นทะเลหมอก หน้าฝนนี่ก็บรรยากาศดี มองอะไรก็เขียวชอุ่มไปหมดนะครับ ก็มีทะเลหมอกทุกที่นะครับ นี่เป็นทางเข้ามาครับ เราจะเข้ามาจากแม่จานก็มาทางนี้นะครับ ถึงบ้านสามแยก ก็ลงมาไกลเหมือนกันนะครับ จากนี่ไปที่แม่จันก็ราวๆสัก สี่สิบกว่ากิโลนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านอากูนะครับ บ้านเทิดไทยอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราเห็น อยู่หลังเขาเนี่ยนะครับ บ้านเทิดไทย จากเทิดไทยก็ขึ้นมานี่ก็ประมาณราวๆสัก หกถึงเจ็ด กิโลนะครับ ขึ้นเขามาอย่างเดียวนะครับ ที่เราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับดอยแม่สลองตรงนี้ครับดอยแม่สลอง อยู่สูงๆ จากที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นด้าน ทิศใต้นะครับ สามารถมองเห็น วิวแล้วก็ทะเลหมอกได้ทางทิศใต้นะครับ ได้ให้ดูบรรยากาศแป๊บหนึ่ง พักเดียว หน้าผาใหญ่ คือประมาณนี้นะครับ ให้ชมบรรยากาศก็ประมาณนี้ หมู่บ้านในหุบเขา สวยงามมากนะครับ ช่วงสายๆ